คณา คณาพรนะครับ ควรจะลง มิสแกรนด์กรุงเทพมหานครหรือไม่อย่างไรนะครับ อันนี้วิเคราะห์แบบ ความรู้สึกเลยนะครับพอดีผมก็คิดไปคิดมาเนี่ยนะครับ ถ้าไปไลฟ์กับคุณตัวขายถูกเนี่ยไลฟ์ขายของเนี่ย จะเสริมประสานกันแค่ไหน แน่นอนคุณตัวขายดี อยู่แล้วถ้ามีคณาไปช่วยอาจจะขายดียิ่งขึ้น หรือ ผมคิดว่าธุรกิจขนาดเล็กเนี่ย เขาอาจจะต้องการผู้ช่วยไง นะครับคณาน่าจะช่วยเลยได้เยอะมากหรือว่าแบบไลฟ์อีกช่องหนึ่งแยกกันไลฟ์เลยก็อาจจะช่วยเพิ่มยอดขายได้ นะครับ อ่าส่วนเรื่องที่บอกว่าธนาคณาเครียดเนี่ย บางครั้งคนเราเนี่ยเครียดในเวทีหนึ่งเครียดในจังหวัดหนึ่งในสถานที่หนึ่งแต่ถ้าเกิดเจอ who not how <laughs> หมายถึงว่า who เจอคนที่ who not how เป็นหนังสือเล่มหนึ่งเขาบอกว่าให้หา who มากกว่า how who ดีแล้วเดี๋ยว how จะปรับมาเอง ดังนั้นเนี่ย ถ้าคณาเจอคุณตัวผมว่าน่าจะเข้าขากัน นะครับที่สำคัญครับ พี่อิงฟ้าก็ กรุงเทพมหานครนะครับพี่ถ่ายทอดสู่น้องนะครับ ก็อาจจะมีคือคือผมคิดว่าวิกฤตเป็นโอกาสคณามองว่าจะลงสงขลา นะครับ มองในมุม strategy ว่าเออเป็นจังหวัดเจ้าภาพใช่ไหมครับ แต่ในเมื่อไม่ได้ อาจจะฟ้ากำหนดแล้วลงกรุงเทพอาจจะเหมาะสมกว่า อาจจะส่งไปถึงมงใหญ่ก็ได้ แต่มิสแกรนด์ไม่จำเป็นต้องมงใหญ่ ต่ออ่ะชาลอตอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็สามารถที่จะมี อ่า รายได้อาจจะไม่เท่ามงใหญ่คือคุณอิงฟ้าแต่เป็นอันดับสอง แซงคนอื่นขึ้นมาเลยใช่ไหมครับผมว่าคณาถ้าลงกรุงเทพเนี่ยเหมาะมากๆนะครับ พี่ทำตามสัญญาทำคลิปให้แล้วนะแสบ <laughs> แสบคือน้องพลอยพิษนะครับก็ นั่นแหละครับ ที่ทำเนี่ยอันนี้อันนี้มุกมุกนะครับเพราะไม่อยากให้ลงภาคเหนือ <laughs> เดี๋ยวจะเป็นคู่แข่งกับแสบแต่จริงไม่เกี่ยวนะครับผมยังชอบคำของเจสซี่นะครับใครอยากลงลงเลยเราอย่าไป มองว่าเอ้ยต้องปีนั้นปีนี้อะไรที่เขาบอกว่าเจสซี่ อ่าเจ็ดสิบสี่อันนี้ขอพูดนอกนอกเวไปเป็นเว universe นะครับว่าไอกันอย่ามาลงปีเดียวกับเจ็ดสี่ เจ็ดสิบสี่เจสซี่หรือว่าอย่ามาลงปีเดียวกับ ไม่ไม่แน่ใจวีนาหรือใครสักคนหลายหลายคนของเขาอะ ผมว่าอยากลงลงเลยนะ แต่ในความรู้สึกผมเนี่ย โอกาสเนี่ยฟ้าประทานให้คณาแล้ว นะครับลงมิสแกรนด์กรุงเทพเผลอๆเนี่ย จะมีผู้ช่วยหรือมีใครมาบรรยากาศอะไรบางอย่างจะช่วยคณามงกรุงเทพได้แล้วมงกรุงเทพก็คือเป็นจังหวัดใหญ่สำคัญเหมือนกัน นะครับ แต่ผมมองมากกว่านั้นนะคือเหมือนกระแสบเนี่ยผมมองว่าแค่ขอแค่ติดท็อปสิบพอละ อย่างต่ำนะ แล้ว อาจจะเปิดโอกาสไปสู่การทำธุรกิจหรืออื่นๆไงเราไม่คือผมคิดว่า top สิบนะคืออยู่ในโฟกัสของบอสนะครับและอาจจะนู่นนี่นั่นอะไรอื่นๆเพราะงั้นเนี่ยเส้นทางไปสู่มิสแกรนด์เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่ง นะครับหรือแม้กระทั่งไม่จำเป็นต้องติด top ห้าแต่อย่างน้อยควรจะติด top สิบนะครับหลังจากนั้นเนี่ยถ้าติดแล้วเนี่ยโอกาสพัฒนาต่างๆมันง่ายนะแต่ผมว่า ถ้าดีก็คือ top ห้านะครับมงใหญ่ถามว่าดีไหมดีเลยแต่ก็อาจจะ ดีหรือไม่ดีก็ได้บางคนคือผมคิดว่าคณาบางที อาจจะเพราะรับผิดชอบเยอะก็เลยเครียดใช่ไหมถ้าสมมติว่าได้มงใหญ่อาจจะโดนจับตาเยอะอาจจะเครียดแต่ถ้า top ห้าอาจจะดีกว่าก็ได้หรือ top สิบอาจจะดีกว่าก็ได้นะ แต่อันนี้เป็นเป็นแค่ความรู้สึกล้วนๆว่ากรุงเทพมันเหมาะมากแล้วอยู่ๆบอสหรือใครก็พูดมาเออมาชวนมาลงนะอืมอ่ะขอผสมผสานคือผมแค่ต้องการจะบอกว่าวิกฤตเป็นโอกาสนะคลิปนี้คือคอนเซ็ปต์เป็นแบบนี้แล้วและกรุงเทพอาจจะเหมาะสม นะแล้วก็ บรรยากาศต่างๆและคนต่างๆเจอคนใหม่ๆนะ อาจจะเสริมประสาน นะครับ ถูกคนถูกที่ถูกเวลา ถูกคนเนี่ยผมคิดว่าคุณตัวเนี่ย น่าจะช่วยเสริมประสานให้กับคณาได้มากนะครับแล้วก็ พี ดี ของกรุงเทพหรืออื่นๆเนี่ยนะฮะอาจจะเสริมประสานได้นะครับอันนี้ถูกคนถูกที่คือผมก็ชอบกรุงเทพผมอยู่กรุงเทพแล้วผมคิดว่าอาจจะเป็นที่ที่เหมาะคณา ถูกเวลาคือ เวลาที่คณามองว่า สงขลาใช่ไหมแต่ตอนนี้เวลาเนี่ยหรือโอกาสเนี่ยแล้วบอสพูดเองนะที่เขาว่ากันนะผมยังไม่เห็นคลิปนะ บอสพูดเองพี่อิงฟ้าพูดเองมันเหมือนมีแรงหนุนนะเพราะนั้นเวลาเนี่ยเป็นเวลาที่เหมาะนะ เผลอๆเนี่ยการไม่ได้มงสงขลากลับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ทำให้คณา เปลี่ยนเวมาทางกรุงเทพอันนี้เป็นจังหวะที่ ฟ้าประทานแล้ว นะผมคิดว่าเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงนะครับ นะแล้วมันจะแก้ปัญหาเรื่องความเครียดได้เลยถ้าเจออยู่ในสถานการณ์ที่เหมาะสมนะ มันเหมือนมันมีหลายๆอันนะผมยกตัวอย่างที่เขาชอบพูดกันในวงการฟุตบอลนะครับ พออยู่ทีมนี้ไม่ work ทีมอาจสมมติอยู่เรอัลมาดริดเนี่ยกดดันกดดันไม่ work มาอยู่ลิเวอร์พูลของผมเนี่ยอาจจะ work ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลงตัวมันขึ้นอยู่กับองค์ประกอบไงคือ ระดับเนี้ย หรือแม้แต่ดาราหรือแม้แต่หลายๆวงการในตัว top ๆเนี่ย เราเห็นที่ตัวคนเดียวชอบวิเคราะห์ในเชิงความสามารถนู่นนี่นั่นแต่จริงๆมันอยู่ที่ทีมที่แวดล้อมด้วย ผมว่าคณาเหมาะมากนะครับเป็นคนมุ่งมั่น นะครับแล้วก็เออบุคลิกก็หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะขายของเก่งนะยิ่งมีคุณตัวที่ขายได้เยอะมากเนี่ยไลฟ์ที่คนดูเป็นหลัก ถ้าผมจำไม่ผิดนะห้าหกพันขึ้นนะครับเยอะเยอะขายของเนี่ย สุดๆนะคณาผมอยากให้ตรงนี้แล้วเสริมประสานไงตอนนี้กรุงเทพเขาก็ต้องการคนนะครับนะเดี๋ยวผมขอพูดถึงคำขวัญของกรุงเทพไปด้วยนะเพื่อเชิญชวนคณานะครับ กรุงเทพดุจเทพสร้าง เมืองศูนย์กลางการปกครอง วัดวังงามเรืองรอง เมืองหลวงของประเทศไทยนะครับเชียร์คณาให้ลงกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็ขอให้ได้ เออ มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร สองพันยี่สิบห้า นะครับ แล้วในส่วนของเวทีใหญ่เนี่ย จะได้ top สิบก็ดี top ห้าก็ดี มงใหญ่ก็ดีได้ทั้งนั้นเลยนะครับ และไม่ต้องไปกังวลสบายๆแล้วที่สำคัญนะ ผมเชื่อว่าถ้าได้ พี ดี กรุงเทพสนับสนุนนะ ไม่ว่าจะเป็นคุณตัวนะครับ แอดการ์ดนะครับ คุณบีนะครับ ผมว่าเขาจะเสริมประสานกับคณานะครับ เออ มัน มันจะแบบเกิดพลังมากๆนะผม ผมไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่ผมมีความรู้สึกปิ๊งมาเลยพอพูดปุ๊บ ตอนแรก ตอนแรกฟังชื่อกรุงเทพก็เฉยๆ เออ เป็นจังหวัดที่ดีนะ แต่พอนึกถึงคุณตัวขายถูกขึ้นมาเนี่ย โอ้โห ใช่เลยนะครับ ยิ่งได้แม่ไหวมาเนี่ยนะ โอ้โห ผมยิ่งชอบเลยนะครับ ในการเสริมประสานนะครับ โอเค บางคนบอกว่าตอนลง พี ดี เขาไม่ได้มาช่วย ผมว่าแค่สบตากับ พี ดี แค่ คือพอคนเรามันแมทกันนะนะ ต่อให้เขาไม่ได้มาช่วยเราโดยตรงนะ แค่บรรยากาศของงาน แค่อะไรที่เขาจัดเนี่ย มันก็เสริมประสานเรานะครับ คณาลงกรุงเทพนะครับ ฟันธงมงแน่นอนนะครับ แล้วก็เสริมประสานไปสู่มงใหญ่ หรือว่าหนึ่งใน top สิบเนี่ยนะครับ ได้แน่นอนนะครับ ผมมั่นใจ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝากไว้นะครับ เชียร์คณาคณาพรนะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ทิ้งท้าย <laughs> ขอนิดนึง ขอให้ได้เป็นคู่กับคุณแสบนะครับ มิสแกรนด์พิจิตรนะครับ อ่า คุณอะไรนะ แป๊บหนึ่ง ขอนึกชื่อก่อน เรียกแสบจนจนเผลอพลอยพิษนะครับ นะครับ พี่เชียร์นะครับ ขอให้เป็นแฟนกันนะครับ แต่อันดับแรกนะงานมาก่อนนะครับ ขอให้ได้เป็นมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร แล้วก็นำไปสู่ top สิบนะครับ แล้วก็เชื่อว่าคุณตัว พี ดี นะครับ หรือแม้กระทั่งพี่อิงฟ้า หรือแม้กระทั่งบอส คือทุกอย่างพอมันเปลี่ยนฮวงจุ้ยเปลี่ยนอะไรนะ มันจะดีเลยนะครับ จะเสริมประสานคณาได้นะ ความเครียดทั้งมวลจะหาย มันจะเกิดความ flow และลงตัวนะครับ ขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับ สู้ๆนะครับ สวัสดีครับ โอ้ ทั้งทาง YouTube และทาง TikTok นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ กด Subscribe กดติดตามผมนะครับ อ่า ช่อง YouTube เนี่ยผมทำเงินได้อยู่แล้ว ช่อง TikTok ยังทำเงินไม่ได้นะครับ ก็ช่วยติดตามผมนิดนึงนะครับ แล้วก็อยากสนับสนุนช่องนะครับ YouTube เนี่ยจะลงเลขที่บัญชีได้นะครับ โอนเงินได้ที่เลขที่บัญชีในคอมเมนต์ของคลิปนะครับ สวัสดีครับ